สวัสดีครับผมเอกสิทธิ์ มณีแสงนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการบ้าน Java ข้อที่ ห้า แล้วนะครับ อ่า โจทย์มีว่าเขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของวงกลม รัศมีมีอยู่ สิบ หน่วย และ พาย r เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เขียน flowchart และเขียนโปรแกรมหาพื้นที่ครับ มาเริ่มด้วยการเขียน flowchart เลยนะครับ Start ครับ เริ่มต้นครับ เริ่มต้นเสร็จแล้วเราก็รับค่านะครับ รับค่ารัศมีเข้ามาครับ ขออนุญาตก๊อปนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ เรียบร้อยครับ รับค่ารัศมีเสร็จแล้วก็ทำการ process ครับ สูตรของการหาพื้นที่วงกลมนะครับ มีอยู่ว่า พาย r นะครับ พาย r สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ค่าของ พาย r สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ที่กำโจทย์กำหนดมานะครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ คูณกับรัศมีคูณกับตัวมันเองครับ รัศมีของเราก็คือ สิบ นะครับ คูณด้วย สิบ ครับ ก็คือรัศมีคูณกับตัวมันเองนะครับ จะได้ผลลัพธ์มานะครับ โอเค ต่อไปเสร็จแล้วเราก็แสดงผลครับ เราก็จะได้พื้นที่ของวงกลมมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็จบการทำงานของโปรแกรมครับเสร็จครับ flowchart ก็เสร็จแค่นี้ครับ อ่ะ ไปเขียนโปรแกรมกันครับ ทุกครั้งครับ เริ่มต้นก็สร้างหัว method ครับ อ่ะ สร้างหัว method เสร็จแล้วนะครับ เราก็ประกาศตัวแปรครับ แน่นอนครับ ในที่นี้มีการคำนวณโดยใช้ทศนิยมนะครับ เราก็ต้องประกาศตัวแปรเป็น double นะครับ Double นะครับ เท่ากับ รัศมีนะครับ รัศมีนะครับ ก็ตั้งว่า อาร์ วัน แล้วกันนะครับ ไม่ใช่รถนะครับ อาร์ วัน นี่ย่อมาจากรัศมีนะครับ รัศมี อย่างเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ผมกำหนดให้เท่ากับสิบเลยแล้วกัน เท่ากับสิบ โอเค เสร็จแล้วครับ สร้างอีกตัวแล้วกันนะครับ เป็นเอาไว้เก็บผลลัพธ์นะครับ sum นะครับ ตัวนี้คนอื่นจะสร้างหรือได้ สร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้นะครับ แต่ผมสร้างครับ เพื่อความ ไม่สับสนของตัวผมเองนะ sum ครับ อาร์ วัน ไม่ใช่สิ รัศมี สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย คูณด้วย วงเล็บนะครับ รัศมีของตัวมันเองครับ ก็คือ อาร์ วัน คูณกับ คูณกับ อาร์ วัน ครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ แสดงผลครับ เขียนว่าพื้นที่ พื้นที่ของวงกลม คือ บวกด้วยซ้ำครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการรันดูครับ พื้นที่ของวงกลมก็จะแสดงผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ การบ้านข้อที่ห้าครับ ขอบคุณครับ